สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยืนยันรัฐบาลมีงบประมาณเพียงพอในการเยียวยาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับประชาชนให้พ้นจากวิกฤตโควิด-19
นายวันฉัตร สุวรรณกิติ รองเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือ สศช.ในฐานะโฆษก สศช.ชี้แจงการใช้งบประมาณภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พุทธศักราช 2563 วงเงิน 1 ล้านล้านบาท หรือพรก.โควิด -19 ว่าปัจจุบันการดำเนินการของแผนงานโครงการภายใต้พรก.ดังกล่าวมีการอนุมัติเงินทั้งสิ้น 833,475 ล้านบาท โดยยังมีวงเงินคงเหลืออีก 166,525 ล้านบาท ทั้งนี้ยืนยันว่ารัฐบาลยังมีงบประมาณจากงบกลางในส่วนของเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นภายใต้งบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2564 วงเงิน 99,000 ล้านบาทซึ่งยังมีวงเงินคงเหลือ 98,213 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด -19 วงเงินอีกกว่า 40,325 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ยังมีวงเงินคงเหลืออยู่ประมาณ 37,108 ล้านบาท รองเลขาธิการสศช.ยังได้เปิดเผยถึงการจัดสรรงบประมาณในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ด้วยว่ารัฐบาลตั้งวงเงินงบกลางรายการสำรองจ่ายเพื่อฉุกเฉินและจำเป็นจำนวน 89,000 ล้านบาท ซึ่งสามารถนำมาใช้เพื่อการเยียวยาประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบได้ นอกจากนี้ยังมีการกำหนดกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีสำหรับการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามยุทธศาสตร์แผนแม่บทเฉพาะกิจ จึงยืนยันว่าในปีพุทธศักราช 2564 และ 2565 รัฐบาลยังคงมีวงเงินเพียงพอสำหรับการดำเนินมาตรการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นภศร แก้วคำ รายงาน